ได้ยินเสียงเธอมาไกลสุดกู
Three Victor Quebec India
ผ่านแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์
กลับทำงานสามครั้ง <laughs> ท่านอาจารย์ท่านผอ.
เรียกขานคนสายฟังไม่ชัดเจ
ครับโอ้ไม่ได้ยินเสียงท่านนานแล้วเนี่ย คิดถึงมากๆครับ
น
Hotel Sierra Three Victor Quebec India ครับ
Echo two seven ใช่เธอหรือเปล่า
<laughs> สวัสดีครับ ขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่ทันได้มอง
เสียงของเธอ
โอ้
ที่ส่งมานั้น
ตอนนี้พัฒนาไปเยอะ
เรียกขาน
Samsung Galaxy
ถึงฉันหรือเปล่า
จีที พี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ User
อยู่แสนไกล หัวใจมันเหงา
วันนี้ดีใจเกือบจะลุกไปแล้ววันนี้ตื่นทันคุณลุงพอดี
ช่วยส่งข่าวคราว ผ่านแฮมซี
เอช เจ็ดทรี Victor Quebec India เอช
ยู
เจ็ด Six Hotel Echo
อยากฝากเสียงเพลงผ่านคลื่น
คิดถึงเช่นกันครับ
ครับอาจารย์ผม
ความถี่
อ่า
เพื่อมิตรไมตร
ก็ นานนะเป็นนับเดือนเลยแหละ
ีที่นำเสนอ
ไม่ได้เชื่อโชว์กับอาจารย์บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนกันแต่นี่ว่าบางทีจังหวะไม่ได้บางทีเขาเขาเกิดจะ
สดชื่นแจ่มใสเมื่อได้ยินเสียงเธอ
report สัญญาณแล้ว ก็
ระลึกถึงเสมอเพื่อนแฮมซียู
อ่า กดคีย์ไม่ทันเพื่อนบ้างอะไรบ้างอยู่ในรถนะครับแล้วก็พยายามว่าจะรอให้อาจารย์ขึ้นมาตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยจะได้ยินเสียง วันนี้โอกาสดี <laughs> ไปร้องเพลงแล้ว ทางร้านเขา ฝนมันตกหนักนะครับมีปิดบ้างอะไรบ้างก็เลยอยากจะพักผ่อนสักวันหนึ่งนะครับก็เลยเข้ามาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนแล้วนะครับก็เลย ตามปกติแล้วก็จะฟังคุณลุงนะฮะคุณลุงโชติ
ได้ยินเสียงเธอมาไกลสุดกู
ท่านขึ้นมาแล้วก็ พูดให้คตินะครับก็เก็บ
ผ่านแฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์
เก็บคำพูดของคุณลุงนะฮะมา ปฏิปต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง
เรียกขานคนสายฟังไม่ชัดเจ
นะครับแล้วก็นำไปออกอากาศเนี่ยนะครับ ก็
น
เป็นเป็นถือว่า เป็นวิทยาทานนะฮะที่ได้รับ
Echo two seven ใช่เธอหรือเปล่า
จากทางท่านให้มานะครับก็เกือบจะทุกวัน
เสียงของเธอ
นะครับ
ที่ส่งมานั้น
ก็เก็บ สะสมมานะครับท่านผอ.
เรียกขานถึงฉัน
Hotel Sierra Six Hotel Echo Hotel Sierra Three Victor Quebec India ครับ
หรือเปล่า อยู่แสนไกล
ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ภารกิจมันเยอะ
หัวใจมันเหงา
แล้วส่วนใหญ่ไปเดินทาง
ช่วยส่งข่าวคราว
แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะก็อยู่แถว
ผ่านแฮมซียู
รัศมีสักยี่สิบสามสิบกิโลเมตรสี่สิบกิโลเมตร
อยากฝากเสียงเพลงผ่านคลื่นความถี่
แต่ว่า ไม่มีโอกาสที่จะนั่งคุยเท่านั้นเอง
เพื่อมิตรไมตรีที่
ขึ้นรถก็ขยับบ้าง
นำเสนอ
ขี่สองขี่สามขี่ พอถึงที่หมายก็ต้องลงอีกแล้ว
สดชื่นแจ่มใสเมื่อได้ยินเสียงเธอ
อะไรทำนองนี้นะครับ เอ่อ เมื่อวานก็ไป
ระลึกถึงเสมอ
ทำบุญ
เพื่อนแฮมซีย
จะจะไปทำบุญก็ไม่ได้ไปฝนตกแต่เช้า
ู
แต่ว่า ฝาก เงินไปทำบุญที่วัดป่าไทรงาม เขาทอดผ้าป่ากล้วยไม้